เฮ้ยให้เขาพูดช่องเขา
เอาไว้ลืม
เออเออ
เฮ้ยโดนแล้ว
วัด
โอ้โหเรียบร้อยอ่ะต่อไปเรียกเมมี่ว่าเมมี่เทพปลาช่อนเพชรบุรีนะคะ
อ่ะอ่ะ
เหลือเล็กๆหน่อยเนาะ อะไรเงี้ย
ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมี่ค่ะ อ้าวเจ้าของช่องไม่มาอีกดูดิ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
นี่อุตส่าห์เปิดคลิปให้นะทุกคน
มันแย่งซีนทุกทีอะมาอยู่ในช่องฉันทีไรอะเนี่ยจะชอบแบบว่า
อ่า ไม่ได้ เราต้องเด่น นึกออกปะ
อุ๊ยมดกัด
ถึงเราไม่สวยขนาดเขาแต่เราต้องเด่นเออ
โอ้โห เสียงใช่ไหม
อัน
เสียงเนี่ยคือแบบแสบแสบแก้วหูมาก
อัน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  อันอันนี้จริง
อันนี้ต่อพาพาพามาที่ไหนเนี่ยพามาที่ไหน
อ่ะเข้าเรื่องได้ยัง
พามาที่ไหน
เนี่ย
พามาที่ไหน
นาทีกว่าแล้วเข้าเรื่องได้ยัง
เพชรบุรีค่ะ วันนี้พาพี่เมย์มาหมายร่องสวนดูทุกคน
อ๋อ
ดูหมาย บอกเลย หมายขนาดนี้มันต้องมีตัวแล้วแหละ แต่ถ้าไม่มีตัวก็
เฮ้ยให้เขาพูดช่องเขาเออเออ
เอาไว้ลืม
นี่ยังนี่ยังแบบว่า
ยังลืมตัวเอาอ่ะเอาเมย์อ่ะ
สรุปยังงงอยู่ช่องใครวะ
อ่ะ
ก็วันนี้มา
เอาทีนี้ไม่รู้จะพูดอะไร แย่งพี่ไปหมดแล้ว
หมดเลี่ยมเลย
หมดเลี่ยม
ก็วันนี้มาตามหาปลาช่อนร่องสวน เคยมายัง
ไม่ที่นี่ไม่เคย
หมายนี้ อ๋อไม่เคย อันนี้คือเปิดซิงเลยใช่ไหม
เปิดซิง
เปิดซิงให้เมมี่เลยอ่
เออ
เปิดซิง
า
พอดีว่ามีคนที่รู้จักเขารู้จักกับสวนนี้เป็นเจ้าของปะ
อือฮึ
นี่เลยนะปอค่ะ เจ้าพ่อปาตันว้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ พามาอีกที่หนึ่ง
อ่าตรงนี้
อ่า
สวย
เป็นหมายร่องสวนโหทุกคนบอกเลยว่าแหน่สวยมากดูดิ
ใช่ครับ ร่องสวนไว้เอาน้ำไว้ให้เลี้ยงมะพร้าวแต่ก็ตัวเองก็ยังไม่เคยมาตก
ใช่ ใช่ใช่
ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าด้วยเหรอ
เอ้า ปะโท
อ่าชิบหายแล้ว
ใช่
อันนี้ลำบากแล้วแหละ
หายแล้ว อืม
อะไรวะเนี่ย
ก็เขาจะทำเราให้ให้เมมี่มาเทสไงว่า
เออใช่ใช่
ว่ามัน
เออ
ว่าเออหมายสวยๆอย่างนี้มีตัวไหมอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนหมายเด็ดๆ
เฮ้ย
ของ
เอาละ
พันลอกพัน
เขา
เออ
ของช่องเขามึงก็ยังจะพูดอีกเออเอาเงียบไปเลยอ่ะเออนั่นแหละเอามือปิดปากไว้
ลอกพัน
ก็วันนี้นะคะสำหรับหมายร่องสวนแหนหนาๆแบบนี้เมย์จะใช้กบยางแก้คันตัวใหญ่ค่ะทุกคน นี่เคาะเคาะมาแบบว่าลุยแหนหน่อยฮะ สีชมพู สีชมพูเหมือนเดิม เออเหมือนเดิม <laughs> โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจหมายกันดีกว่าว่ามันจะมีตัวไหม
เอามาดูอยู่
มันมันแค่มาแบบว่า
แบบดูดูตรงนี้
ตัวอะไรวะว่ายผ่านเลย
ถ้าแหนสวยๆอย่างนี้ไม่มีตัวก็ไม่รู้จะว่า <laughs> ไม่มันก็มีตัวเลยแหละ
เคาะช้าๆแล้วกัน
โอ้โห น่าจิบข้างหน้าเธอหน่อยอ้วนเห็นไหม
ไหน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 
จิบไปตรงโคนต้นมะม่วงเนี่ยโคนต้นมะพร้าวเนี่ย
อุ้ย sorry ที่มาปลาไปเลยนะ กูจะเซ็ง จะย้ายดีไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมชอบมาตามวะไปตรงนู้นไป
ทำไมอ่ะ
ตามอ่ะ
โอ้สเต็ปการเลื้อยกบเขานะ
เทปะล่ะ จำได้นะจำแล้วไปทำอ่ะ
ดูแล้วจำแล้วทำตามใช่ไหม
เออจำได้ไม่ได้ว่าก็ดูดูดูแล้วก็ทำตามว่าแบบกระดกไงอะไรเงี้ยจำจำได้ไม่ไม่ว่าถือถือว่าไม่ห่วงสูตร
อ่า อ่า เออ อ่ะ เทพปลาช่อน หลังจากที่สั่งสมประสบการณ์มานานหลายปี
อืม
ในเรื่องของการตกปลาช่อน
อืม
ไม้แบบนี้ เราจะมีวิธีแก้เกมยังไงถ้ามันไม่กัด
ซื้อปลาซื้อปลาซื้อปลา ซื้อปลามาเกี่ยวเหยื่อ
<laughs> แล้วไงต่อ
ฝีมือสำเดย์อะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้นี่คือแบบ บอกความลับเขาหมดเลยเนี่ย <laughs> แต่
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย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 อะไรอะไร
ฝึกฝึกฝึกวิธีการส่งสาย
อะไร <laughs> ช่วยได้เยอะขอบใจมาก
เชื่อได้เยอะ
กูจะพึ่งมันได้ไหมเนี่ย ตรงไหนดีคะน้าปอเดี๋ยวให้น้าปอเนี่ยเป็นคนนำนะคะ
เออพักร่อง
ไม้แบบว่าโอ้โหโคตรสวย
ดิบๆเลยอ่ะ
ใช่มันมันดิบมากแต่ว่า คือ คือไม่รู้สึกว่าตีสองสามไม้ มันไม่ยอมขึ้นมากัดแต่มันมีตัวจิบอยู่
เรามาข้างบนนะย่อๆหน่อยก็ได้
ลุ้นเนี่ย
สวย สวยจริง เอา
โอ้โห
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 ไปดีกว่า
มัน
โอ้โห
ไปดีกว่า
ควายเลยอ่ะพอบอกสวยปุ๊บมันควายใส่เลยอ่ะ
โอ้ โห
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
สามสี่ครับเรียบร้อย ไอ้ลุยเร็ว
อะไรเทพ
ทำไมคันงอเลยอ่ะปลาตัวดีด้วย
อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มันหลุดนะ
โหวิ่งเยอะหนักเลยอ่ะเมื่อกี้
เทพ
มันหลุด
เทพส่งกี่
เฮ้ยทำไมมันหลุดวะ
เทพส่งกี่วิถามจริง
วัดมาแล้วถามดิ
เออใช่เยอะมาคันโก่งครึ่งทางแล้วอ่ะ
ติดแล้วเหรอ
เออติดแล้ว
ใช่ เยอะมาคันโก่งครึ่งทางแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
ยายเอาเรื่องแหละ
ครึ่งโลเกินอะ
เออ
ครึ่งโลเกินคืออะไรวะ
เกินเกิน เกินครึ่งโล
อ๋อ
สายสวย
เกินครึ่งโล
ค่อยๆดูด
เสียดาย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อะ ไปอะไรตรงนู้นอะมันตามอยู่เป็นคลื่นเลยเมื่อกี้
ฮะ
ตรงนู้นมันตามเป็นคลื่น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยไง
เกียรตีสวยด้วยมั้ยเมื่อกี้
พี่ช่วยเพราะว่า
แขก็ไปริมเลย
สมเด็จคนเดียวเอาไม่อยู่
แหนงเต็มปากเลย
โอ้ยชิบหาย
แหนงเต็มปากเลย
โอ้ยชิบหาย
แหนงเต็มปากเลย
โอ้ยชิบหาย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยโดนแล้ว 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 もう死んでいる。เฮ้ยลุยแล้ว เฮ้ยลุยแล้ว
ดูได้ไงวะ
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ย
ตัวดำปื๊ดเลยอะ
ตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย แต่ทำไมหลุดแต่เมื่อกี้สงสัยน้อยเหรอหรือว่าไง
ตรงสายวิ่งแล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
อืมตัวใหญ่ด้วยตัวเป็นเกือบโลอ่ะ
อ่อน อ่อนเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เร็วเร็วเทพปลาช่อนเร็วหาเร็วอยู่ขอบไงเก็บตีขึ้นขอบแบบเมื่อกี้พอลงจากขอบปุ๊บมันไป
คือเมื่อกี้นี้เมย์ส่งสายนะ จนสายวิ่งแล้วแล้วเมย์ก็ตัดสินใจวัด
เออ
ดูดิ มันหลุดได้ยังไงอะเมื่อกี้ติดแล้วเห็นปลาตัวเบลอเลยอะตัวดำเมี่ยมเลยอะ
โคตรใหญ่อะ
ฮะ
เออใหญ่จริง
ใหญ่
เฮ้ยเราต้องแก้แค้นเราต้องเอามันขึ้นมาให้ได้
มันน่าจะกัดอย่างแบบ ไม่ไม่เต็มเท่าที่ควร
ซีนอารมณ์ซีนอารมณ์ซีนอารมณ์ คือมันเป็นยังไง
มันทำไม ทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยห้ามหน่อยจะติดจมูกอยู่แล้วห้ามหน่อยว่าเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
อันนี้ก็ไม่ห้ามเลยโอ้โห
อ๋ออ๋อ อ๋อเอาไว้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 
พอแล้วโอ้โห อันนี้ก็ปล่อยให้จิ้มจังเลยอันนี้ก็ไม่ห้ามเลยทีหลังถ้าอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยพอแล้วอะไรอย่างงี้เออ
เอออ๋ออ๋ออ๋อโอเคไม่ได้ไม่ get มุกไม่ get มุก สังเกตว่าส่วนใหญ่ที่กัดมันจะกัดผ่านโคนต้นมะพร้าว
อืมปลาปลามันกินลูกมะพร้าว
นะทุกคน น่าจะแบบเวลาหิวมันจะแบบออกมาแทะเออ
เพราะมันกินยะมันกินรากมันกินรากมันกินราก
โอ้สาระ เดี๋ยวจะตีขึ้นฝั่งแล้วก็เลาะลงมาดีกว่า มันปลามันน่าจะแบบว่าหลบอยู่ขอบขอบ โหเมื่อกี้ตัวโลเลยอะ
ว้าว
เฮ้ย อีกแล้วอะ เฮ้ยอีกแล้วอะ มันได้ผล เราต้องตีแบบว่าติดโคนต้นมะพร้าวแล้วลากลากลงมา
ใช่เพราะว่าทำให้เหมือนลูกมะพร้าวกิ้งตกน้ำ
ถูก มันมันเพราะว่าเพราะว่ามันคุ้นเคย
ปลา ปลาช่อนบ้าอะไรกินลูกมะพร้าววะ
มันคุ้นเคยกับเสียงที่แบบเวลาลูกมะพร้าวร่วงลงมาดังตุ๊บอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะ
มันจะคุ้นเคยเว้ยแล้วเราก็ลากผ่านกลางมา มีเหตุผล
เอ๊ะเริ่มมีเสียง
ตอนแรกตอนแรก
เอ๊ะเริ่มมีเสียง
ตอนแรกหงอยอยู่นานแบบโอ้ยทำไม เฮ้ยเฮ้ยอย่างวะ ใช่ไหม
อะไรเหยื่อตัวเองตกน้ำยังมาเฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้โห
นี่หลอนแล้ว ยังยัง อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันไอ้นี่ว่ะ มันเหมือนแบบ มันจะเข้ามากินอะแต่เหมือนมันมันใจ มันใจมันยังกล้าพออะ เออ มันเหมือนแบบกระโดดดูอะว่าแบบตัวอะไรวะ
กระโดดกระโดดเท่าไหร่กระโดดเท่าไหร่
เงี้ย
อีกทีนี้กระโดด
เงี้ย
อ๋อโอเค
เออ นั่นแหละ มันกระโดดดูเฉยๆมันยังไม่แน่ใจว่าเอ้ย
กระโดดเท่าไหร่นะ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 
ฮะ จะขยี้ทำไมเนี่ย ฮะ
กูไปเฮ็ดได้
โดนไหม
วัด
โอ้เรียบร้อย ว้าวสำเร็จแล้วเบบี้เทพเทพเทพว่าไงเทพ เทพ เทพเขามารีบใหญ่เลยโอ้ยตัวนี้ค่ะกดฟรีสปูนส่งสายนานเลยทีเดียวนะคะกรอตึงๆแล้ววัดสวน โอ้โห อะไรอะไรโอ้โหตื่นเต้นเหลือเกิน ตื่นเต้นเหลือเกินเป็นไงเป็นไง
ไปทุกคน
อะไรอะไร
อ้าว
เกี่ยวอะไร
อุ้ยนึกว่าปลาสมเดย์
เอ้ามึนอะไรเนี่ย
ตรงไหนกัดตรงไหน
นี่กับตรงกลางร่องเลยตรงกลางร่องเลย
อืม อุ้ยลืมกดถ่าย
อ้าว
เฮ้ย พูดจริงปะเนี่ยตากล้อง
<laughs>
ส่งโคตรเนียนเลยเนี่ย
อืม
ส่งเนียนมาก
กบยางแก้คันตัวใหญ่
เราจะไม่ยอม
สีเขียว
เราต้องหา
ป๊าด
เราจะไม่ยอมพี่เมย์ข่มได้ไงมาถึงถิ่นเราทุกคน
ๆหัวย่าหัวย่าสวย
รู้ไหมอันนี้พี่ส่งกี่วิ
กี่วิ
สิบวิ
หุ้ยถามจริง
พี่กดฟรีสปูนนะส่งสายแล้วก็
ก็ส่งตอนแรกอะตะเกียสายไม่วิ่ง
ส่งตอนเดินเนียนๆเลยอ่ะ
สายไม่วิ่ง
ตอนแรกสายไม่วิ่งแล้วบอกว่าเมย์ก็กด free spool ใจเย็นรอหลังจากนั้นพอพอเห็นสายวิ่ง
อ่า
ตอนนี้มันคาบไปแล้วใช่ปะ
ไปทางขวา ใช่ครับแล้วแต่ไม่แต่ยังไม่วิ่ง
คาบแล้ว
เสร็จปุ๊บพอ
อ่า
สายวิ่งออกมาทางขวาปุ๊บเมย์วัดบอกว่าวัดปุ๊บเมย์วัดโป๊ะอยู่เลย
กอสายตึงพอตึงแล้วมันรู้ว่ามันยังอยู่แล้วมันเราก็วัดวัดตึงเลย
เฮ้ย
ถ้าถ้าถ้าเป็น
เฮ้ย อาสารภาพนี่ที่ใช่คนเดียวกันกับที่วัดว่าวเมื่อกี้เหรออะ
ไม่คือตัวแรกอะมันยังเหมือนยังส่งน้อยไปื
อ ม
อ๋
อ่าส่งน้อยไป
เอออันนี้เราก็เลย
อืม
ออืม
ส่งนานขึ้นเพื่อไม่การแก้ตัวใช
อุ้ยแสดงว่าต้องส่งแบบเยอะๆเลยอ่ะ
่
ให้สายขยับอะสายขยับแปลว่ามันพาลากไปแล้วไง
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามั่ง
อืม
ว่ายังไงคะเจ้าถิ่น เป็นยังไงคะอาการวันนี้ <laughs> นี่คือแบบว่า
ไม่ก็อยากให้พี่เมย์แบบว่าได้แบบชนะน้องบ้างไงคือครั้งที่แล้วอะที่ไปตกกันอะสมเด็จก็ได้ตัวใหญ่มากกว่าพี่เมย์ใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวหาว่าแบบโอ้โหเดี๋ยวเราเก่งเกินพอเราเก่งเกินปุ๊บไม่เอาเดี๋ยวเราก็เลยยกความดีความชอบวันนี้ให้พี่เมย์ให้พี่เมย์เขาได้แล้วกัน
อ่ะ แล้วไงต่อ ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกวันนี้อิ่ม
นั่งหน้าเหี่ยวอยู่เมื่อกี้นี่
ยอมวันนี้เอาเป็นว่ายอมให้วันหนึ่ง
อ๋อมันต้องอย่างนั้น
วันนี้จะให้เป็นเทพปลาช่อนเพชรบุรีโอเคปะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้เป็นเทพปลาช่อนเพชรบุรีนะคะแท้
อ่ะ วันนี้เดี๋ยว ต้องเรียกต่อไม่พี่เมย์ต้องใช้คำนี้
ฮะ
ต่อไปต้องเรียกพี่เมย์ว่า ให้พี่เมย์พูดไง
ฮะอะไรวะ
ต่อไปต้องเรียกเมมี่ว่าเมมี่เทพปลาช่อนเพชรบุรีนะคะ
แม่แม่
ช่องเขาช่องเขา
แม่
ก็แนะนำเขาไง
เดี๋ยวนี่คือแบบว่ากำลังจะพูดคือแบบว่าไม่มีไม่มีโอกาสได้พูดคือแบบ
ตั้งแต่ต้นคลิปอะ
พูดไม่หายใจเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะต่อไปเรียกเมมี่ว่าเมมี่เทพปลาช่อนเพชรบุรีนะคะวันนี้ขอวันหนึ่งแล้ววันนี้ยังไง
วันนี้ให้วันหนึ่ง
อ่ะ วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ นี
ครับผม
่
นะปอ
น้าปอนะคะพามารอดจะบอกว่าวันหู
ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น ใช่ครับ
ร่องสวนวันนี้ไม่ง่ายนะคะ
ใช่ใช่
จริง
ไม่ง่ายนะคะยาก
ยากมากยากมาก
ทำไมรู้พอรู้เหตุผลไหมนะปอ
นะคะ อืม
น้ำน่าจะเน่าครับเพราะน้ำมันท่วมไปใช่
โอ้น้ำเน่าด้วย
อืมแต่หมายโคตรสวย
แล้วก็พอน้ำเน่าแล้วก็พวกกากพวกอะไรพวกนี้มันก็เน่าในน้ำเหม็น ก็เลยยากหน่อยวันนี้ ยากเลยแหละยากเลยแหละ
แต่แต่กัดหลายทีอยู่นะ
แต่กัดหลายทีแต่
ใช่ ใช่
วัดวืดกันไปคนละที
วัดอ่อนเอง
วืดวืดกันไปคนละที
ครับ
นี่เลยค่ะกบยางแก้คันในวันที่ยากๆเราก็ได้ตัวเสมอเลย
จริงๆอ่ะถ้าสมเด็จไม่วัดหลุดนะก็ได้อีกตัวหนึ่ง พี่เมย์ก็เหมือนกันรอบแรก
จะ
ใช่ใช่ผมเป็นพยานได้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค จะพูดทำไมคือคือ
ก็อยากก็อยากมี
คือไม่ได้ตัวคือไม่ได้ตัวจบโอเคเอาวันนี้นะ
อ่ะ
<laughs> ตัดบทก่อนมันพูดคนเดียวเลยโอเควันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเมมี่ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมฝากช่องหน้ากลมสมเดย์ด้วยนะคะ
โอเควันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย